แล้วพบว่านะคะ1ใน7ของคุณแม่ท้องนะคะ1ใน7ของคุณแม่ท้อง โดยเฉพาะ อันนี้เป็นสถิตินะคะของสถาบันเบาหวานแห่งประเทศไทยนะคะ เขาทำสถิติไว้ว่าทั่วโลกเนี่ยนะคะ1ใน7ของคุณแม่ท้อง พบว่ามีภาวะเป็นเบาหวานในช่วงตั้งครรภ์ต้องบอกก่อนว่าการที่เรา รู้ว่าเราอาจจะมีความเสี่ยงหรือนะคะมีภาวะเบาหวานในช่วงตั้งครรภ์เนี่ย มันมีเรื่องของภาวะแทรกซ้อนค่ะ แต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะจัดการได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะเดี๋ยวครูขอเข้าไปแชร์ตรงหน้าลิงก์ให้นิดนึงนะจ๊ะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาทักทายครูนิดนึงนะคะว่าครูคะสวัสดีค่ะ <laughs> ได้ยินเสียงชัดเจนไหมอะไรไหมนะคะ ทั้งในส่วนของInstagram เนาะแล้วก็ในส่วนของ Facebook นะคะ เริ่มแรกก่อนเลย เดี๋ยวขออนุญาตแชร์เข้าไปตรงหน้าจอของ กลุ่ม Positive Healthy Childbirth กันก่อนนะคะ อยู่หน้าไหนว่า อ่ะแป๊บนึงนะจ๊ะ ดึง อ่ะก่อนอื่น สำหรับใครนะคะที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มของ Instagram นะคะ Awesome Birth Method นะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางเนาะที่คุณแม่ๆสามารถที่จะ เรียนรู้นะคะ ทั้งในเรื่องของการเตรียมพร้อมในการคลอดในช่วงที่เราตั้งครรภ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกาย การฝึกโยคะเนาะในช่วงตั้งครรภ์คุณแม่สามารถเข้ามาเช็คได้จากโพสต์ วิธีการเช็คจากโพสต์มันก็จะง่ายกว่าการที่เราเข้าไปเช็คของ Facebook เพราะว่าโพสต์เก่าบางทีมันก็จะบังโพสต์ใหม่มันโผล่มาโพสต์เก่าบางทีเห็นบ้างไม่เห็นบ้างเนาะเข้ามาเช็คใน Instagram ใน IG เนี่ยจะง่ายมากเลย แล้วก็ครูจะลงข้อมูลนะคะ ทั้งการเรียนรู้การดูแลตัวเองในช่วงการตั้งครรภ์การดูแลตัวเองหลังจากที่คลอดออกมาแล้วรวมไปถึงการดูแลลูกในครรภ์ด้วย และการดูแลทารกแรกคลอดด้วยนะคะอ่ะนี่คืออีกหนึ่งช่องทางเนาะที่สามารถเข้ามาเช็คได้อย่างวันนี้เนี่ยครูลงวิดีโอไปในเรื่องของการออกกำลังกายกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว ว่าถ้าเราไม่สามารถฝึก sit up crunches ในช่วงตั้งครรภ์ได้แล้วไม่สมควรทำนะคะหลีกเลี่ยงทำเอ๊ะแล้วมีการออกกำลังกายท่าไหนอีกบ้างที่สามารถช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว ก็เข้ามาเช็คกันได้นะคะ ใน IG Awesome Birth Method นะคะขอบคุณค่ะอ่ะ แล้วมาที่ในกลุ่มของ Facebook เรานะคะ เมื่อวานครูถามเข้าไปเนาะว่า มีคนเข้ามา ตอบเยอะมากๆเลยนะว่าอยากให้คุณแม่ในกลุ่มของเรานะคะ ช่วยแชร์ประสบการณ์กันหน่อยว่า คนที่เคยเป็นเบาหวานในช่วงตั้งครรภ์กับเคยมีภาวะ หรือตอนนี้มีภาวะในช่วงตั้งครรภ์แต่ละคนมีอาการอะไรยังไงบ้างเนาะ หลายๆคนเข้ามาเยอะมากนะคะ สิ่งหนึ่งที่อ้อเห็นนะ คุณแม่หลายๆคนเนาะจะโพสต์รูปลงไปแล้วบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ย คลอดแล้วค่ะหนูน้อยก็ตอนนี้ภาวะเบาหวานหายไปแล้วนี่นั่นลูกสมบูรณ์แข็งแรงดีซึ่งครูดีใจมากๆเลยที่ได้ยินสิ่งนี้นะคะก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการที่ครูได้เนาะ สอนคุณแม่ท้องนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของ เบาหวานในช่วงตั้งครรภ์อ่ะเข้ามาสู่ประเด็นกันเลยดีกว่านะคะ คำว่าเบาหวานในช่วงตั้งครรภ์เนาะหรือในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า gestational diabetes นะคะก็คือเป็นภาวะที่น้ำตาลในเลือดสูงหรือในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า high blood sugar ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ในช่วงการตั้งครรภ์แล้วจะเกิดได้มากที่สุดในไตรมาสที่2และในไตรมาสที่3คราวนี้บางคนก็จะงงว่าเฮ้ยหรือเป็นเพราะว่ากูกินไอติมเยอะไปวะหรือกูกินทุเรียนเยอะไปตอนไตรมาสแรกหรอทำให้ในไตรมาสที่2เนี่ยพบว่าดันมีเรื่องของปริมาณน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นมาซะงั้นเนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอเปอร์เซ็นต์เรื่องของการรับประทานน้ำตาลแล้วนำไปสู่นะคะการที่มี high blood sugar เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แต่น้อยมากๆวันนี้เราเลยต้องมาเรียนรู้กันค่ะว่า คนแบบไหนมีความเสี่ยงแบบไหนถึงนำไปสู่ความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานได้นะคะอันดับแรกเลย 1 คุณแม่ที่ก่อนตั้งครรภ์ มีค่าดัชนีมวลกาย สูงกว่า เลข 30ง่ายๆสมมุติส่วนสูงของเราอยู่ที่ 1.5 เมตรก็คือสูงที่150 เซนเนาะแล้วน้ำหนักของเราอยู่ที่ประมาณ50 กิโลกรัมวิธีการนะคะนั่นก็คือให้ใช้วิธีการแบบนี้นะคะ50คูณ50แล้วก็หาร105 1.5เดี๋ยวครูซึ่ง วิธีการเช็ค BMI เนี่ยสามารถเข้าไปเช็คได้ตามเว็บไซต์ทั่วไปนะคะถ้าค่า BMI หรือค่าดัชนีมวลกายของเราเนี่ยมากกว่า 30 คุณแม่ก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานในช่วงตั้งครรภ์อันที่2ในครรภ์ที่แล้วนะคะอาจจะเป็นคุณแม่ซึ่งตั้งครรภ์ครั้งที่2ครั้งที่3แต่ครรภ์ที่แล้วเนี่ยก็คือคุณแม่มีภาวะเบาหวานมาก่อนก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานในช่วงตั้งครรภ์ในครรภ์นี้ได้เช่นเดียวกัน อันที่3เมื่อครรภ์ที่แล้วตอนที่คลอดลูกออกมาน้องมีขนาดนะคะน้ำหนักกว่า 4.5 กิโลกรัมหรือมากกว่า 9 ปอนด์ก็มีความเสี่ยงว่าครั้งนี้คุณแม่อาจจะ เหมือนเดิมมีภาวะเบาหวานในช่วงตั้งครรภ์ อีกทั้งยังมีการศึกษานะคะพบอีกว่าเนาะถ้าคุณแม่ท่านไหนว่า มีคนในครอบครัวเคยมีประวัติเป็นเบาหวานมาก่อน ก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นที่จะเป็นเบาหวานในช่วงตั้งครรภ์เช่นเดียวกันยังมีงานศึกษาซึ่งมีความน่าสนใจมากดูเป็นแบบ racist นิดนึงก็คือมีการเหยียดสีผิวกันนิดหน่อย คนผิวดำคนแอฟริกา คนเอเชีย คนตะวันออกกลาง มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นเบาหวานเยอะกว่าคนชาติอื่น เราก็เลยเริ่มสงสัยแล้วว่าเฮ้ย หรือจะเป็นเพราะว่าเรากินข้าวขาวเยอะจนเกินไป หรือจะเป็นเพราะว่าเรารับประทานน้ำตาลมากจนเกินไป หรืออาจจะเป็นเพราะว่าไลฟ์สไตล์ในการ กิจวัตรประจำวันของเราณปัจจุบันเนี่ยมีความแตกต่างจากเมื่อก่อน ซึ่งส่งผลให้เกิดภาวะเบาหวานในช่วงตั้งครรภ์ได้ เมื่อคุณหมอรู้ว่ากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานในช่วงตั้งครรภ์นะคะ พอเข้ามาสู่อายุครรภ์ที่สัปดาห์ที่ 10 11 หรือ 12 โดยทั่วไปแล้ว คนที่ไม่มีความเสี่ยงก็จะไม่มีการตรวจเบาหวาน แต่พอเขาเช็คแล้วว่าคุณแม่น่าจะมีเป็นภาวะอ้วน เคยมีประวัติเป็นเบาหวานมาก่อน คนในครอบครัวเป็นเบาหวานมาก่อน หรือเคยตั้งครรภ์ครั้งที่แล้วรวมไปถึงคนที่เคย ตอนนี้ตั้งครรภ์ลูกแฝดก็อาจจะมีสิทธิ์ที่มีความเสี่ยงเป็นเบาหวานได้ ดังนั้นถ้าคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้นะคะ คุณหมอจะทำการเช็คระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ซึ่งเขาจะใช้คำนี้ภาษาอังกฤษนะคะว่าก็คือครูเขียนไว้ครูก็ลืมเองจ้า เขียนไว้ตรงไหนจ้าดวงพร Oral Glucose Tolerance นะคะ หรือ OGTT วิธีการก็คือเขาจะให้คุณแม่นะคะ fasting ก่อนก็คือไม่ให้รับประทานอาหารอะไรเลย บางที่อนุญาตให้ดื่มน้ำ บางที่ก็ไม่อนุญาตให้ดื่มน้ำค่ะ แล้วคราวนี้เนี่ยในเช้าวันต่อไป คุณหมอก็จะให้เช็คก่อน โดยการเช็ค blood sugar ก็มีตัวเช็คตัว test ก่อนที่นะคะ เริ่มแรกพอถึงโรงพยาบาลปุ๊บก็เช็คก่อนว่าอยู่ที่ระดับที่เท่าไหร่ เสร็จแล้วเขาก็จะให้คุณแม่เนี่ยดื่มกลูโคสนะคะ บางที่ก็ 50 กรัม บางที่ก็ 75 กรัม แล้วแต่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะให้นั่งพักบางที่ 1 ชั่วโมง บางที่ 2 ชั่วโมง แล้วก็กลับมาเช็คค่าของน้ำตาลในเลือดค่ะว่ามันสูงเกินกว่าค่ามาตรฐานหรือไม่ ถ้าสูงเกินกว่าค่ามาตรฐาน สิ่งต่อไปที่คุณหมอจะทำก็คือคุยเรื่องของการควบคุมอาหาร คุยเรื่องถึงการจัดการหรือป้องกันภาวะที่จะเสี่ยงการเกิดเบาหวานในช่วงตั้งครรภ์ได้ รวมไปถึงอาจจะมีการให้ยาหรืออาจจะมีตัวที่เอากลับไปเช็ค น้ำตาลในเลือดด้วยตัวเองจนกระทั่งกลับมาพบคุณหมออีกครั้งในการนัดครั้งต่อไป ในกรณีนะคะที่คุณแม่ตั้งครรภ์ย้ำนะคะ และคุณแม่ไม่มีความเสี่ยงใดๆ ไม่เคยเป็นเบาหวานมาก่อน น้ำหนักไม่เกินมาตรฐาน ไม่เคยตั้งครรภ์มาก่อน แล้วไม่ใช่ลูกแฝดคนในครอบครัวไม่เคยเป็นเบาหวานมาก่อน จะไม่มีการเช็คเรื่องของเบาหวานไปจนกว่าสัปดาห์ที่ 24 หรือสัปดาห์ที่ 28 นะจ๊ะ ในช่วงนี้ถึงจะมีการเช็คค่าเบาหวาน เคลียร์นะคะเคลียร์